ตัวนี้จะมี ตัวบอกระยะการเจาะให้นะครับ ว่าเราต้องการจะเจาะลึก ทั้งหมดกี่เซนติเมตร สวัสดีครับซูเปอร์ทูสะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจรครับ วันนี้เราจะมานำเสนอสว่านไฟฟ้ากระแทกได้ ของ BOSCH ครับผมแบรนด์ของเยอรมนีนะครับ รุ่น GSB 20-2RE ครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องกันนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ บรรจุอยู่ในกล่องพลาสติก PE แข็งแรงทนทานสวยงามครับ สินค้ามีรับประกันทั้งหมด 1 ปีสำหรับรุ่นนี้ GSB 20-2RE เป็นรุ่น Heavy Duty นะครับ หรือรุ่นงานหนัก ครับ สินค้า BOSCH ตัวนี้รับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ เรามาดูภายในกล่องกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับกำลังไฟฟ้าที่ใช้อยู่ที่ 800 วัตต์นะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ 2.5 กิโลกรัม ความเร็วรอบนะครับ ตัวนี้สามารถปรับเกียร์ได้ 2 เกียร์นะครับ คือเกียร์ 1 และเกียร์ 2 เกียร์ 1 ครับ ความเร็วรอบจะอยู่ที่ 0 ถึง 1,100 รอบต่อนาที ส่วนเกียร์ 2 นะครับ จะอยู่ที่ 3,000 รอบต่อนาที นะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันเลยครับ ตัวเครื่องนะครับ จะประกอบด้วย 1. ตัวเครื่องนะครับ พร้อมใช้งาน 2. ตัวนี้มีด้ามจับให้ด้วยนะครับ เพื่อในการสะดวกในการเจาะ ปูนเจาะเหล็กหรือสิ่งต่างๆที่เราต้องการจะเจาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี ตัวบอกระยะการเจาะให้นะครับ ว่าเราต้องการจะเจาะลึก ทั้งหมดกี่เซนติเมตร ตีค่าเป็นเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ครับ ขนาดของหัวจับดอกสามารถจับดอกได้ถึง 13 มิลนะครับ หรือจับดอกได้ตั้งแต่ 1.5 ถึง 13 มิลครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง test การใช้งานกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ใช้ไฟฟ้าเสียบปลั๊กเรียบร้อย นี่ครับ ความพิเศษของตัวนี้ครับ สามารถที่จะปรับความเร็วรอบตายตัวได้ นี่นะครับ ตัวนี้สามารถกดไกสวิตช์ให้ค้างได้ และสามารถปรับความเร็วรอบให้ช้าเร็วได้นะครับ ถ้าเราจะหยุดเราก็คลิกไปที่ตัวสวิตช์อีกทีหนึ่งตัวเครื่องจะหยุดนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานซ้ายขวาได้ และสามารถปรับระบบเป็นการปรับระบบกระแทก สามารถปรับระบบกระแทกได้นะครับ